สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมมาวินเกมเมอร์นะครับ ก็ในวันนี้นะ ผมก็จะพาทุกคนนะครับ มาชมสวนทุเรียนภูเขาไฟจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งสวนที่ผมมา อยู่ที่บ้านซำขี้เหล็กตำบลพรานอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษครับ ซึ่งบ้านซำขี้เหล็กเนี่ยถือว่า มีชื่อเสียงของในด้านทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม นะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีต้นทุเรียนนะครับ ต้นพวกนี้ยังไม่ออกลูกนะครับผม ความสูงของต้นหนึ่งต้นเนี่ยก็สูงประมาณสามเมตรได้นะครับผมนะ นี่นะครับ การปลูกทุเรียนเขาก็จะทำเป็นแบบ เป็นเนินดินออกมานะคล้ายๆเกาะกลางถนนนะครับ แล้วก็ปลูกไว้นะตามแนวยาวนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วเขาก็จะเดินระบบสปริงเกอร์นะครับ ท่อน้ำนะ ไว้สำหรับรดน้ำนะครับผม นี่นะครับ ตอนขามานะ ก่อนที่ผมจะถ่ายผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เฉียงเฉียงเฉียงเดี๋ยวติดมันจะติดท้อง เออ นี่แหละ เออแต่คันดินนะครับ ที่เขาทำคล้ายๆเกาะกลางอะนะ เขาจะไม่ทำสุดนะครับเขาจะเว้นไว้สำหรับพวกรถซาเล้งรถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์นะครับ สามารถอ้อมได้นะ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ขี่รถนะออกจากด้านในสุดของสวนนะครับ คือตรงที่ เป็นต้นไม้ใหญ่ๆตรงนู้นนะ ออกมาด้านหน้าสวนครับ ก็ ตรงนี้นะครับก็จะขุดเป็นสระน้ำเอาไว้นะไว้สำหรับเก็บกักน้ำไว้ใช้ นะครับผม นี่ค่อนข้างลึกเลยนะ แต่น้ำรู้สึกว่าน่าจะยังไม่ถึงครึ่งสระนะครับ น้ำยังไม่เยอะมากเนาะ ส่วนใหญ่สวนทุเรียนเขาจะมีน้ำแบบนี้นะครับ คือเก็บไว้ใช้นะ เพราะถ้าจะต่อน้ำประปานี่ไม่ไหวครับ ต้นทุนสูงนะ จะต้องมีสระน้ำธรรมชาติไว้นะครับผม ก็เป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้พามาชมสวนทุเรียนกันแบบง่าย ๆนะครับ เนาะนี่ต้นนี้ก็ยังเล็กอยู่เลยนะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ